สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็สวัสดีแล้วก็สวัสดีนะครับ สมาชิกคนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับ งวดเมื่อวานนี้ครับสำหรับหวยฮานอยนะครับเนาะอ่านะครับ ก็มาดูกันนะครับว่างวดนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับ จะได้เข้าใจเลขเด่นตัวเด่นนะครับ ว่าเป็นตัวไหนก็เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ สองงวดติดแล้วนะครับ ตรงๆนะครับ คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะครับ เพื่อที่ให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณ และดูสถิติหวยที่ออกมีสติในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานนะครับ ผล ฮานอยนะครับ ออกนะครับ ผลฮานอยรอบ สิบแปดจุดหนึ่งห้า นะครับ ผมจะเรียกว่าฮานอยเนาะ แล้วก็สำหรับฮานอยพิเศษ ผมก็จะเรียกว่าหวยฮานอยพิเศษนะครับ อ่านะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ ก็จะจำสับสนกันเด้อ ก็ชื่อคลิปผมก็ตั้งไว้อยู่นะครับ เมื่อวานนะครับ ออกนะครับ ก็ออก เอ้ย เขียนไว้เนี่ย เมื่อวานก็ออกนะครับ ห้า ห้าห้าศูนย์นะครับ สามเจ็ด ก็เนาะ ที่แรกผมว่าจะเอาเป็นในแปดคู่นะครับ ก็มาตัวกันนะครับ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเนาะ วันที่ยี่สิบสามก็มา ห้าศูนย์สาม แล้วเนาะ ก็จะตัดไป ห้าศูนย์ อีกก็เออมันก็มีแล้วเนาะ ห้ากับศูนย์ ก็เลยตัดไปเป็นตัวกันนะครับ ก็นี่แหละครับ เหตุผลที่ผมตัด ห้าศูนย์ ไปเป็นตัวกันนะครับ ก็เนาะ ก็ยังดีครับที่ยังมาตัวกันนะครับ แถมยังมาตรงๆเลยครับ ตรงๆสองวันติดนะครับ วันก่อนก็ศูนย์สาม วันนี้ก็ห้าศูนย์นะครับ อ่านะครับ ศูนย์มาบ่อยเนาะ อ่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีศูนย์อีกหรือเปล่า รอลุ้นกันนะครับ อ่านะครับ ก็ถ้าท่านไหนนะครับที่นะครับอยากได้แนวทางแบบว่ามาปุ๊บมาให้ผมเขียนปั๊บนะครับ ไม่มีครับ ไม่มีในช่องนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่านะครับผมก็จะพูดบอกนะครับ พูดไปเนาะ อ่า ให้ทุกท่านก็ได้จดแล้วก็ฟังกันเอานะครับ เพราะว่าผมว่านะครับ อะไรที่ได้มายากๆนะครับ มันมักจะอยู่กับเรานานนะครับ อะไรที่ได้มาง่ายๆนะครับ มันก็จะมักไปจากเราเร็วๆนะครับเนาะ อ่า ไม่รู้ครับ คนอื่นจะคิดเหมือนผมไหมนะครับเนาะ ก็ ก็คงไม่ยากนะครับ ดู สิบนาทีครับ คลิปผมประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นโฆษณาขึ้นก็อย่ารำคาญนะครับ ก็นั่นก็คือกำลังใจของคนทำคลิปนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านทำคลิปมานะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวเลขนะครับ ก็พยายามดูตั้งแต่ต้นนะครับเนาะ อ่า นะครับ ก็ ผมก็ ถ้า เข้าไม่เข้ายังไงนะครับ ก็ไม่มีใครสามารถรู้ล่วงหน้าหรอกครับว่า ตัวเลขนะครับ ตัวที่ให้ไปนะครับ จะออกหรือไม่ออกนะครับ ก็เป็นเพียงการคำนวณแล้วก็การดูสถิตินะครับ ก็เหมือนผมนั่นนะครับ ผมก็ไปดูนะครับ สถิตินะครับ ย้อนหลังนะครับ เดือนเมษายนนะครับ เดือนเมษาไม่ออกเดือนมีนานะครับต้องไปดูเดือนมีนานะครับย้อนหลังเดือนมีนาแล้วก็กุมภา ตุลา ธันวานู่นนะครับย้อนไปอีกนะครับ พฤศจิกาพฤศจิกายังไม่พอนะครับอ่านะครับดูเยอะครับนี่กระดาษเปื้อนหมดแล้วครับเปิดไปเปิดมานี่ก็ขาดไปก็อันนี้มาติดนะครับ ไม่พอครับแค่นั้นพฤศจิกานะครับก็ไปอีกครับ นี่ครับ ตุลากันยา สิงหานี่นะครับ จนไปถึงเดือนห้านะครับนี่นะครับก็ให้ดูให้เข้าใจนะครับว่ากว่าตัวเลขแต่ละตัวนะครับกว่าจะได้มานะครับว่า มันเออเนาะก็ทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะครับสำหรับผมก็ไม่ใช่อาจารย์หรอกครับ ก็อย่าเรียกผมว่าอาจารย์นะครับก็เรียกผมว่าคนดวงเฮงนะครับเนาะอ่าไม่ต้องเรียกว่าแอดครับเรียกว่าคนดวงเฮงนะครับเรียกว่าแอดก็จะเหมือนคนอื่นไปนะครับ ไม่อยากเหมือนใครนะครับแล้วก็ไม่อยาก ให้มีใครเหมือนนะครับก็อยากให้มีคนดวงเฮงคนนี้คนเดียวนะครับก็เพราะว่าทุกท่านจะได้ดวงเฮงด้วยกันนะครับอะไรนี่เกี่ยวกันไหมเนี่ย เออนะครับนี่นะครับก็อธิบายไปก็ ถ้าดูนะครับบางท่านเข้ามาดูนะครับก็งงนะครับไม่ต้องงงครับเพราะว่าถ้าฟังผมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจนะครับ ดูนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับเนาะ ก็ ดูสถิตินะครับย้อนหลังนะครับไป สี่ห้า เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ ก็นี่นะครับกว่าจะได้มานะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับทุกท่านนะครับที่โชคดีนะครับใครไม่โชคดีนะครับก็ พรุ่งนี้ครับต้องมีสักวันนะครับที่เราจะโชคดีนะครับเนาะอ่านะครับก็คงจะไม่ คงจะ ไม่โชคดีไม่ทุกวันหรอกเนาะเออก็ต้องมีโชคดีแล้วก็โชคไม่ดีบ้างนะครับเนาะคนเรานะครับ ก็จะ ดวงแย่ไปทุกวันก็คงจะไม่ใช่นะครับก็ต้องมีดวงดีกันบ้างนะครับเนาะใครไม่โชคดีก็อ่านะครับวันที่ยี่สิบห้าเอาใหม่ครับสำหรับใครที่โชคดีนะครับก็นะครับนำเงินที่ท่านโชคดีนะครับทำบุญด้วยนะครับอาจจะไม่ทำกับผมก็ได้นะครับหรือไปทำที่อื่นก็ได้นะครับถ้าจะให้ดีนะครับผมว่าทำกับผมก็ดีนะครับเพราะว่านะครับ เราทำบุญร่วมกันแล้วนะครับเราก็จะโชคดีไปด้วยกันนะครับนะนะครับ ก็ไม่ต้องทำเยอะก็ได้ครับห้าบาทสิบบาทร้อยบาทสองร้อย สามร้อยก็ว่ากันไปนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับท่านไหนที่โอนมาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสนับสนุนช่องเนาะอ่านะครับค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่นะครับ เออนั่นแหละครับก็บัญชีกรุงเทพเนาะผมก็แยกไว้ต่างหากนะครับกรุงศรีทำบุญกรุงเทพ สนับสนุนช่องนะครับนะนะครับก็เนาะ ก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับคอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะครับเพราะว่าคอมเมนต์เยอะครับทั้งเพจนะครับอ่าพูดถึงเพจแล้วครับ เพจก็ คนดวงเฮงนะครับ ไปกดติดตามไว้นะครับในเพจจะดูง่ายกว่านะครับคนดวงเฮงนะครับเข้าไปค้นหาเลยครับ คนดวงเฮงนะครับถ้าเรามีดวงด้วยกันนะครับ ถ้าเรามีบุญวาสนาด้วยกันนะครับก็คงค้นหาเจอนะครับรูปเพจก็จะเป็นรูปเหมือนกับใน YouTube นี่แหละครับรูปเหมือนกันนะครับรูปเพจนี่มีความหมายนะครับเข้าไปดูดีๆนะครับจะมีตัวเลขนะครับในรูปเพจอยู่นะครับความหมายของตัวเลขนะครับดีนะครับอ่านะครับก็ เนาะ พูดถึงเพจก็ถึงตึ๊บปึ๊บปึ๊บนะนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับ เลขเด่นนะครับเลขเด่นเตรียมปากกาไว้จดเลยนะครับเลขเด่นสำหรับฮานอยนะครับหวยฮานอย ไม่ใช่พิเศษนะครับ เลขเด่นวันนี้นะครับก็จะมีนะครับ สองตัวนะครับ เมื่อวานก็เน้นให้เข้าไปเนาะนะวันนี้ก็จะเน้นให้อีกเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็จะมี สองนะครับแล้วก็หนึ่ง นี่นะครับสำหรับสายวิ่งนะครับถามว่า คนดวงเฮงเน้นตรงไหนเน้นให้หน่อยนะนะครับเน้นนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ สองเน้นวิ่งนะครับ อืมนะครับใครชอบรูดก็นำตัวนี้ไปรูดเลยนะครับ ก็ไปตามนั้นนะครับ สำหรับจับคู่นะครับเตรียมปากกานะครับเตรียมแล้วเนาะนะครับ ก็ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับก็กดย้อนไปดูคลิปนะครับย้อนไปนะครับก็คงจะ ไม่ยากหรอกนะครับเนาะนะก็เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับผมก็แล้วแต่ดวงครับอย่างนี้ครับเรื่องอย่างนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ สองเก้า สองแปด สองสาม สองเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนี่ก็จะเป็นแปดคู่นะครับแปดคู่ที่ผมเน้นเนาะ ส่วน สอง ตัวกันนะครับก็จะเป็นเก้า สาม แล้วก็แปด เจ็ดนะครับเขียนไว้ครบหมดแล้วเนาะ ถ้าถามว่าเน้นนะครับ คนดวงเฮงเน้นให้หน่อยหกตัว นะครับเดี๋ยวหกตัวหกตัวเดี๋ยวผมเน้นให้นะครับ หกตัวนะครับก็จะมีนะครับ อ่านะครับ หกตัวก็จะเป็น สองเก้า สองแปด สองเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งสาม แปดเจ็ด นี่นะครับหกคู่ที่เน้นให้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเนาะ สำหรับหวยฮานอยนะครับ ฮานอยนะครับหวยฮานอยเวียดนามเวียดนามแล้วก็เวียดนามนะครับไม่ใช่พิเศษเด้อก็ อย่าลืมไปกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์นะครับกด ไลค์นะครับอย่ากดไลค์นะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับจะได้ คนอื่นจะได้เห็นคลิปด้วยนะครับเนาะเราจะได้แบ่งปันโชคลาภไปให้กันให้คนอื่นด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ ที่ร่วมทำบุญนะครับผมเชื่อว่านะครับเราทำบุญด้วยกันนะครับเราก็จะโชคดีด้วยกันนะครับเนาะ เออเกือบลืมเลยไหมเนี่ย สำหรับหลักร้อยนะครับก็จะเป็นสี่ แล้วก็แปด นี่นะครับหลักร้อยสี่แล้วก็แปดนะครับ ก็หลักร้อยเมื่อวันให้ไม่เข้าไปเนาะให้หนึ่งกับศูนย์นะครับหลักร้อย มาในหลัก หน่วยเนาะหลักร้อยเมื่อวานนี้ให้ไปก็ นี่นะครับหลักร้อยก็นำหลักร้อยนะครับไปจับกับหลักหน่วยนะครับ อ่าไม่ใช่หลักหน่วยไปจับกับสองตัวนะครับที่ผมให้ไปนะครับนะนะครับเบาได้เบานะครับเพราะว่าเข้ามาหลายวันแล้วนะครับเนาะอ่า หวยนี่ก็ฮานอยก็เข้ามาสองวันติดแล้วครับตรงๆสองวันติดแล้วนะครับก็วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า วันหยุด หวย คำนวณยากนะครับหวยคำนวณยากนะครับวันหยุดนะครับ เบาได้เบานะครับ ก็ใครไม่เบาก็แรงๆก็ได้ครับเนาะอ่านะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถดูล่วงหน้าหรอกครับว่าจะออกตัวไหนเนาะ ก็เรื่องนี้ก็อยู่ที่ดวงนะครับผมเชื่อว่านะครับเราทำบุญด้วยกันแล้วนะครับเราก็จะโชคดีไปด้วยกันนะบางท่านอาจจะเออนะครับพูดเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ต้องมีพูดคุยกันบ้างเนาะครับเนาะอ่านะครับเข้ามาจะให้เลขให้หวยเลยก็จะยังไงอยู่นะครับ ก็ถ้าวันนี้นะครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับถ้าโชคดีนะครับอ่านะครับ ก็ เนาะเดี๋ยวก็ เออผมจะพูดอะไรนะเออลืมแล้วครับ <laughs> นั่นแหละครับก็รอติดตามนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับในคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างนะครับผมอ่านหมดทุกข้อความเลยนะครับขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีที่ผม คอมเมนต์บ่อยๆนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้ รับทรัพย์นะครับรับโชค กันอีกเด้อพรุ่งนี้นะนะครับ ที่ผมเม้นบ่อยๆเนาะคอมเมนต์นะครับทุกท่านก็คงจะได้เห็นนะครับ นี่นะครับ ก็รับทรัพย์รับโชคกันอีกเด้อพรุ่งนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ